คุณอยากเล่นซ่อนหาหรือเปล่า แต่คุณยังไม่มีเพื่อน เราแนะนำเกมนี้เลย ซ่อนและแสวงหา ชื่อเกมเหรอ
ดอกเลยนะ
ซึ่งเราจะมาเล่นเรียนด้วยกัน
พี่โอ้ยให้พี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ดมัดจำไว้ก่อนนะจองไว้ก่อน
เราจะมาดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่เบิร์ดมัดจำดอกไว้ก่อนนะ
เอาละ ก็จะตัดไปเลยดีกว่า
นั่นเลยนั่น
คลิปนี้จะเป็นการฝึกตัดต่อไปในตัวฝึกตัดต่อด้วยนะ ก็เป็นการ
นวดกันยาตุลา
ฝึกตัดต่อเป็นในตัว
กันยาตุลานู่นเลย
มา ไม่รอด หายไปหนึ่งคน คนนึงน่าจะออกแล้ว
เนี่ยก็ว่าเรียนเศร้าเรียนเรียนเศร้าไง
นั่นไง คุณผู้หญิง เพื่อนอย่าไปอย่างนั้น
อ่าปลูกหนึ่งปลูกต้นเดียวนี่บีได้เลยได้หมื่นอยู่อ่ะต้นเดียวอะ
อะไรเพื่อน มา ผู้เล่น8คน มันพบคน
ไปนะบีเบอร์ทำสัญญาดอกเรียนพี่อ้อยก่อน ทำไปทำสัญญาดอกเรียนพี่อ้อยก่อน
ไปละ ห้องครัว ก็จะเป็นมันนะ อย่าเป็นกูเด้อจะไม่ได้เล่น
ปันว่าตอน
มันกูแฝงกันเลย มา2 นาทีแล้วยังไม่เล่น มาเลย โคตรจุดที่ใกล้สุดคือจุดที่หายากที่สุดเลย
ตอนนึงก็เป็นหมื่นแล้ว
จะไปตรงนั้นด้วยเห็นเพื่อนเป็นเยอะ
นั่นบีไปทำงานไปได้ละ ไปนั่นบันนั่นนั่นเดี๋ยวก็รู้ว่าแมว
เฮ้ย17เลย
มัน
เอาละชิบหายแล้ว ต้องไป ที่อื่นแน่นอน นาง
ใช่ใช่ใช่
อีตะไลไฟลุก
มันเด็กคืนได้จิตใจสะอาดลูก
ผมยืนตรงนี้แล้วกัน แล้วผมก็จะจับการดู
เด็กคืนได้จิตใจสะอาด นั่นก็สะอาดเกินเลยปีซ่ามาไม่ไหว ที่
IP
เจ้าเจ้าอะ
ฮึบมา
เล็บเมียบอกว่าเล็บเมีย ท่านอาบน้ำยังพี่ฟาร์ม
ถึงตู้
ตื่นเล็บเสื้อเลย
ไปแล้วเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนวิ่งวิ่ง
มัน
ตอนนี้เริ่มกังวลแล้วมันจะไปหาที่
บุมปุยมาพี่นอนแล้วอะ
ตอนนี้ที่เกิดเลย ฆาตกรคนงูนะ
โจคว่ำกันอยู่กลางวะ
อยู่โต๊ะ
นิ้วกลางว่านิ้วกลางตีนมันบีเบิร์ดบีเบิร์ดโชว์นิ้วกลางตีน
โต๊ะทุกคน
แล้วเอาตีนไปรับเลยเราเรียนนะไม่ใช่ลูกรอ
โคตรเสียว
โอ้ ลืมตัววะพอเรียนพลันรับมาไม่ตั้นเราตีนชัดนึกว่าลูกตะกรอ มีบอยบอย
ฆาตกรติ๊ก เควสก็ เสียวตกใจมาเลยฆาตกร อะไรไฟลุก
พี่เบิร์ดก็เหลือหัวโมง
เพื่อน
นึกว่าหัวโมง
จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลย น่าจะรอดแหละ จะไปยืนโชว์ตัวมันเหอะ มันมาแล้ว
อันดับพลัดมาวีนะ มัน
หา ชิบหายแล้ว เข้ามาใกล้ มันเข้ามาใกล้มากๆ ซ่อนตรงนี้ก่อน เฮ้ย เฉียวมาแล้ว ง่ายดีว่ะ แต่เสียวนิดนึง
หมายถึงเหมือนกับว่าพอเขารับชุดนอกหมายถึงเหมือนกับว่ามันไม่รู้มือเราไม่รู้
ใจเลย เพื่อ เข้าไปราคา
เธอลงไปอยู่ในรูวันแล้ว ส่งแก้วน้ำมาดิ
เอาละ
น้องส่งแก้วน้ำมาดิ
ตอนเนี้ยมันแบบ เขาเป็นมัน กับเป็นมัน มันเป็นคน คนเป็นอะไร ฮะ แล้วก็นะกุลา มาก่อนกูดบาย
เหมือนพบปะนั้นเนาะเหมือนพบกันปะนั้นเนาะ เหมือน บางแห่งกันเจอบางแห่งกันจวนเดี๋ยวได้จวนกัน ห้าไม่พบ ห้าไม่เจอ
ไปแล้วคอยแล้ว
สวัสดีครับน้องลูก
คอย ใครมันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่วะเนี่ย
นู่นนู่นปีร่ามเจ็ดน้ำลายอะ
มึงโคตรบ้าเลย
ปีเบิร์ดได้ดีน้ำลายปีร่ามย้อยใช่ยัง
แม่ง
เสื้อลุง
กูหลบละ เฮ้อ หาที่ซ่อนไหมหาที่ซ่อนไหม
ต้องแกพูด
มันไม่ได้มันไม่ได้ตอนนี้มันบ่ได้
จริงเหรอ
ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วต้องขึ้นแล้ว
นี่มนต์นิรามาแล้วไหมนี่วันนี้
วิ่งมาโคตรไว
ใช่อะ
จบ